สวัสดีครับ วันนี้จะมาถามน้องนัทสไปซี่แคทนะครับ ว่าน้องนัทดูมวยไหมครับปกติครับ
ดูนิดหน่อยค่ะ
รายการ ONE Championship
ใช่ค่ะ เคยดูเคยดูค่ะ
อ๋อเคยดูแปลว่าอย่างนี้ก็ต้องมีคนที่ชื่นชอบในรายการ ONE Championship นะครับวันนี้จะมาถามน้องนัทว่าชื่นชอบใครเนี่ยเอาคนชื่นชอบนะ คนแรกนะครับ โจณัฐวุฒิกับน้องโอฮาม่ามวยไทยครับ
น้องโอค่ะ
น้องโอฮาม่ามวยไทยกับนักรบแฟร์เท็กซ์ครับ
น้องโอค่ะ
น้องโอฮาม่ามวยไทยกับโจนาธานเฮเกอร์ตี้ครับ
โจนาธานค่ะ
โจนาธานเฮเกอร์ตี้กับรถถังจิตเมืองนนท์ครับ
รถถังจิตเมืองนนท์ค่ะ
รถถังจิตเมืองนนท์กับซุปเปอร์บอล
รถถังค่ะ
อย่างรถถังอยู่นะ
ยังรถถังอยู่
รถถังจิตเมืองนนท์กับซุปเปอร์เล็กครับ
รถถังค่ะ
รถถังจิตเมืองนนท์กับนาบิลอานานครับ
นาวิวค่ะ
นาบิลอานานกับตะวันฉายพีเคแสนชัยครับ
ตะวันฉายค่ะ
ตะวันฉายกับเสือคิมครับ
ตะวันฉายค่ะ
ตะวันฉายกับสิบหมื่นโค้ชนายครับ
สิบหมื่นค่ะ
สิบหมื่นโค้ชนายนะนี่คนสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายคือสิบหมื่นโค้ชนายนะครับ
ค่ะ
เพราะอะไรครับ
เป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ ต้องเชียร์เพื่อน ต้องเชียร์เพื่อน
โอ้โหนี่ว่าอะไร